ในประเทศไทยนั้นมีน้ำตกหลายที่ หลายจังหวัด หลายอำเภอ หลายตำบล มีน้ำตกที่ทุกคนรู้จัก คุ้นเคย อยากไปที่แห่งนั้นกัน แต่มีน้ำตกแห่งหนึ่ง น้ำตกที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก สนใจ และมองไม่เห็นความสวยงามนั้นเลย เราจะพาทุกคนมารู้จักกับน้ำตกโตนหญ้าปล้อง น้ำตกที่ถูกลืม
วิธีการไปน้ำตกโตนหญ้าปล้องนะคะ ถ้าเริ่มจากสนามบินหาดใหญ่ในถนนกาญจนวนิช พอถึงแยกไฟแดงน้ำน้อยปุ๊บ ก็เลี้ยวขวามาตามทาง เลยโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคมมานิดเดียวนะคะ ก่อนถึงสะพานคอกช้าง หันหน้าไปทางขวาก็จะมีทางแยกเข้าสู่น้ำตกโตนหญ้าปล้อง ไปอีกนิดจนสุดทางจะเจอฝายคลองคอกช้างค่ะ เดินไปอีกนิดน้อยประมาณ 2 โล จริงๆก็ไม่นิดนะคะ ก็จะถึงน้ำตกโตนหญ้าปล้องเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
พวกเราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมแล้วก็ทำความรู้จักกับน้ำตกแห่งนี้กันไปพร้อมๆกันเลย ตั้งอยู่ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจากเมืองหาดใหญ่มากนัก เป็นน้ำตกที่หลบซ่อนอยู่เงียบๆตรงบริเวณตีนเขาคอหงส์เป็นเวลานานๆ คนหาดใหญ่หลายคนยังไม่รู้จักกับน้ำตกแห่งนี้สักเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดเราไปถามเขา แน่นอนว่าหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักกับน้ำตกแห่งนี้ แต่ชาวบริเวณใกล้เคียงรู้จักน้ำตกแห่งนี้ดี พอๆกับเด็กโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม ถ้าเกิดเราไปถามพวกเขาก็รู้กันแทบทุกๆคนเลย ว่าน้ำตกแห่งนี้อยู่ที่ใด ไปทางไหน เป็นอย่างไร น้ำตกนี้เป็นน้ำตกเล็กๆที่มีความสวยงามมาก โดยเฉพาะ signature ของมันที่มีสีเขียวมรกต เฉกเช่นเดียวกับสระมรกตจังหวัดกระบี่ บอกเลยนะ น้ำใสมากและบรรยากาศก็ดีมากเช่นกัน น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านพุเตาะนอก ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ที่ตะวันออกของเขาคอหงส์ ประวัติความเป็นมาไม่ทราบแน่ชัด แต่แน่นอนว่าอยู่มานานแล้วเหมือนกัน น้ำตกโตนหญ้าปล้องมีความสวยงามในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม ใครที่ได้ไปน้ำตกในช่วงบริเวณเดือนนั้น ก็บอกเลยว่าจะได้รูปสวยๆกลับมาอย่างแน่นอนเลยล่ะ น้ำตกโตนหญ้าปล้อง เป็นทางเลือกใหม่ใจกลางเมืองสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทางผ่านเต็มไปด้วยธรรมชาติอันสดใส สวยงาม สมบูรณ์ มีต้นไม้นานาพันธุ์ สวนยางพารา สวนผลไม้ ไม้ป่านานาพันธุ์ที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก และแมลงหลากหลายชนิดที่เราคุ้นตา หรืออาจจะไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ได้ไปเข้าศึกษาที่แห่งนั้น ได้เข้าไปเล่น เข้าไปผ่อนคลาย ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว หรืออาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น การไปถ่ายภาพเก็บความทรงจำ การไปเฉลิมฉลอง การไปผ่อนคลาย การไปทำอะไรบางอย่างที่ดีมาก หากคุณกำลังมองหาสถานที่สงบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน ธรรมชาติสวยงาม มีต้นไม้และแม่น้ำสะอาดสดใส น้ำตกโตนหญ้าปล้อง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ทุกท่านได้มาพักผ่อนกับคนที่ท่านรัก ทำกิจกรรมในความทรงจำกัน มีความสุขในวันนั้น และสร้างเป็น memory ที่ดี